สวัสดีครับผมใช่เพื่อนๆหรือเปล่าครับที่อยากจะตัดคลิปเป็นมีคลิปแล้วก็อยากจะเผยแพร่นะครับเพื่อสร้างตัวตนในโซเชียลใน Facebook ในอะไรก็แล้วแต่นะครับผมวันนี้ว่าจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมตัดต่อง่ายๆที่เป็นที่นิยมกันก็คือโปรแกรม KineMaster นะครับผม หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาโหลดพร้อมกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยก็ให้เพื่อนๆไปที่ App Store นะครับผม search คำว่า Kine นะ K I N E นี่ครับเราจะขึ้นอยู่บนสุดเพื่อนๆคลิกแล้ว โอเค เพื่อนๆก็กดคำว่าติดตั้งเห็นไหมครับเลย นี่ตัวนี้กด รอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับอ่ะเพื่อนๆกดเปิดเลยครับผม มันก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะให้เพื่อนๆกดอนุญาตนะครับผม แล้วก็จะมีแบบว่าไงวิธีการใช้โฆษณานู่นนั่นนี่เพื่อนก็เลื่อนไปเลยนะ แล้วกดเริ่มต้นครับ แล้วก็มันจะเด้งหน้าแบบว่าถ้าสมัครเป็นพรีเมียมแล้วจะได้อะไรนะก็จะมีแบบ ไม่มีลายน้ำไม่มีโฆษณา แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์นู่นนั่นเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเองนะครับผม วันนี้ผมจะสอนวิธีการที่ ยังไม่ต้องเสียเงินก่อนนะครับ ไม่เสียก็ตัดได้ครับผม ผมก็ไม่ได้จ่ายนะ อ่ะเพื่อนๆจะอยู่หน้าอย่างนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับขั้นตอนแรกเลยก็ให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาให้กดบวกตัวนี้นะครับผม กดเลยครับบวก แล้วก็เลือกนะว่าจะเอาแบบไหนแบบนอนแบบตั้งหรือแบบ1ต่อ1นะครับผม ก็ เอาแบบ1ต่อ1แล้วกัน โอเคทีนี้ก็จะมีแฟ้มวิดีโอกับรูปเราเยอะแยะเลยเราไปแฟ้มที่เราต้องการนะแฟ้มที่เรามีวิดีโอนะครับ ผมก็เลือกที่แฟ้มที่ผมต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่วิดีโอไปเลยคลิกไปเลยครับ ใส่วิดีโอไปเลย ครับ ใส่ไปแล้วกดถูกข้างบนนะเอาใหม่นะ เลือกวิดีโอนะครับผมเลือกวิดีโอ แล้วก็ ถึงไหนละปุ๊บปุ๊บเราก็ ติ๊กทีนึงแล้วก็แตะถูกข้างบนนะแตะถูกเลย โอเค ทีนี้เราจะมาอยู่หน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนข้างล่างนะข้างล่างมันเลื่อนได้เห็นไหมฮะเลื่อนเลยเลื่อนจนสุดเลย แล้วก็เห็นเส้นตรงนี้ไหมผมจะเรียกว่าเส้นไทม์ไลน์นะฮะเส้นนี้ เส้นที่ไทม์ไลน์หรือว่าเส้นถ้าแปลไทยง่ายๆคือเส้นหัวอ่านนะครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีนี้เราก็ดูมันเล่นนะ เราวิธีดูมันเล่นเราก็กด play ตรงนี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับผมตั้มสู้ชีวิตนะครับวันนี้เราจะมาทำอาหารกันอีกแล้วกับเมนูที่ชื่อว่า อกไก่ผัดนะอกไก่ผัดซอสพริกครับผม
โอเคเห็นไหม โอเคทีนี้เราเล่นไประยะหนึ่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราควรจะตัดจุดไหนออกและ จุดไหนใช้หรือว่าจุดไหนไม่ใช้นะครับผม ตามชื่อเลยครับตัดต่อตัดที่ไม่ต้องการออก แล้วก็ต่อที่ต้องการเข้านะครับผม ในที่นี้ ปุ๊บส่วนผสม
เซเว่น ซอสพริก ศรีราชาพาณิชย์
โอเคส่วนผสมไม่มีอะไรแต่มันจะมายาวตรงนี้ ยาวตรงแบบการหุงข้าวเห็นไหมฮะ เนี่ยมันค่อนข้างแบบเยินเยอะ เนี่ยกว่าจะหุงข้าวกว่าจะเทข้าวเห็นไหมครับผม เห็นปะ มันนานไปครับผม ทีนี้เราจะมาตัดกันนะครับผม เรากดหยุดตรงนี้นะเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมครับกดหยุดก่อน เราก็เลือกครับว่าเราจะเอาอะไร เราก็เลื่อนได้นะเลื่อนได้โอเค เส้นมันอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็จะตัดนะวิธีตัดเราก็แตะที่ไฟล์ทีหนึ่งนะครับแตะ ไฟล์ทีหนึ่งมันจะขึ้นมามันจะมีเมนูขึ้นมาด้านขวาเห็นไหมฮะ เอาใหม่นะแตะทีหนึ่งมันจะขึ้นมาด้านขวาถ้าเราอยากให้เมนูหายไปเราแตะที่ว่างทีหนึ่งครับ เอาใหม่นะปุ๊บมันจะขึ้นมาเพื่อนๆเห็นกรรไกรไหมฮะ นี่กรรไกร นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้กรรไกรเห็นไหมครับ เพื่อนๆกัดไม่ใช่ <laughs> กดกรรไกรทีหนึ่งกดปุ๊บ มันจะมีเมนูขึ้นมาว่าจะตัดแบบไหนนะครับผม ผมจะสอนวิธีการแยกหัวอ่านนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ ถ้าคล่องก็ลองเล่นอย่างอื่นดู เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะอ่ะ พอกดหัวอ่านเสร็จมันก็จะเกิดอะไรขึ้นเกิดแยกเป็น2ไฟล์ครับ เห็นไหมเห็นบวกนี่ไหมบวกนี่กับบวกนี่ เห็นไหมฮะ เราก็จะลบอันหน้าใช่ไหมเราก็กดแตะทีนึงแล้วกด มันจะมีเมนูขึ้นมา รูปถังขยะกดลบได้เลยครับ แล้วกดเล่นทีนึง ผมจะหยุดที่เทข้าวนะฮะ ผมหยุดที่เทข้าวผมจะตัดผมต้องทำไง เมื่อกี้บอกไปละให้ อะไรให้แตะตัวไฟล์ทีหนึ่งนะครับผม จะมีกรรไกรขึ้นแล้วกดที่กรรไกรนะครับกดเลย แล้วก็แยกที่หัวอ่านนะครับ แยกไปก่อนแล้วทำไงต่อ กดถูกตรงนี้ครับ ทีนี้ก็ปล่อยมันเล่นไป เล่นไปจนแบบที่เราต้องการนะฮะเราก็เอามา ช็อตเติมน้ำเลย โอเค ช็อตเติมน้ำ จะตัดตรงนี้ทำไงต่อ กดบวก ไม่ใช่เดกดแตะที่ไฟล์ทีนึงนะครับ เลือกกรรไกร แยกหัวอ่าน โอเค แล้วกดอะไร กดถูก เพื่อนจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ที่เราแบ่งเอาไว้เห็นไหมฮะ ทีนี้เราจะตัดไฟล์ที่เราแบ่งเอาไว้ เราก็กด ไฟล์ที่ต้องการลบนะ ผมจะลบไฟล์นี้ ผมจะแตะมันทีหนึ่ง แตะเสร็จมันก็จะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นเมนูมา ผมก็จะลบตัวนี้ ลบเสร็จมันก็จะตรง เห็นรูปตรงนี้ไหมฮะ มันก็จะตรงที่ผมหุงข้าวพอดี เทน้ำเลย เทน้ำเสร็จ เอาใหม่นะ เล่น เราต้องเล่นบ่อยๆนะ เวลาเราตัดวิดีโอ เล่น อันนี้มันนานไป เราก็กดหยุดไปก่อน เราจะให้มัน เราจะเอาแค่3วิ กดเล่นใหม่นะ 1 2 3 หยุด ตัดนะครับ กดแตะทีนึง กดอะไร กดกรรไกร แล้วกดแยกหัวอ่าน แยกเสร็จ เราก็มาดูว่ามันมีไฟล์เพิ่มไหม เห็นไหมฮะ มันจะมีไฟล์เพิ่ม มันเกิดจากการตัดแยกออกมา ทีนี้เราจะไม่เอามัน เราก็กดทีนึง เราก็กดลบฝั่งนี้ ลบ เพื่อนๆดูนะ ดูการเปลี่ยนแปลงนะ กด play ครับ 1 2 3 ปุ๊บ เทเลย 1 2 3 กดหยุดครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อันนี้คนดูเขาก็รู้แล้วว่าเราเทน้ำนะครับ เราจะตัด เราจะเอาแค่เทน้ำเรากดอะไร กดแตะที่ไฟล์ทีหนึ่งกด มีอะไรขึ้นมา มีกรรไกรใช่ไหมฮะ กดกรรไกร นะครับ กดอะไร กดแยกหัวอ่าน โอเค ทีนี้เราจะได้ตัวนี้ละ ได้ตอนเทน้ำละ 1เอาสัก3วิพอ 2 3มันจะหยุดที่ตรงนี้พอดีใช่ไหม เอาใหม่นะ เราจะเอาแค่ 3วินะช็อตนี้ 1 2 3 อันนี้ไม่เอาละ อันนี้นี่คือส่วนที่จะไม่เอานะ ไม่เอา เราจะคนละ ผมจะเทน้ำนะ ผมจะเทน้ำ แล้วผมก็จะเอามือคนเลย นะครับผม ผมก็จะเลือกเส้นไทม์ไลน์ตัวเนี้ย ให้มันอยู่ตรงมือคนพอดี ตรงนี้ แล้วผมจะตัดทำไง ผมก็แตะทีนึงนะครับผม แตะแล้วมีอะไรขึ้นดู มีกรรไกรขึ้นต้องแตะก่อนนะครับ กดกรรไกรครับ กดอะไรต่อแยกหัวอ่านครับผม ผมยังไม่ได้ สอนวิธีซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับตัวเนี้ยยังไม่บอกนะ เพราะว่าอยากให้ไปเล่นเอาเองเพราะมือใหม่จริงๆอะแยกหัวอ่านจะเข้าใจกว่า ถ้าซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเลยเนี่ย ผมว่ามือใหม่อาจจะงงนะครับผมเอาตามนี้ไปก่อน คล่องแล้วค่อยไปทำ ผมก็เลื่อนมา ปุ๊บ ล้างนี่คือส่วนที่ไม่เอา ส่วนที่ไม่เอาเราจะเอาแค่3วิแรกเราจะเอาแค่ตัวนี้1 2 3 4 5 4 5 6อะไรเนี่ยเราไม่เอาค่อนข้างมันเบิ้ลเวอร์นะกดหยุด แตะที่จะลบทีนึงแตะ มันจะขึ้นขอบเหลืองๆแล้วกดอะไรกดลบฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ ลบ ทีนี้ลบที่ต้องการละ เดี๋ยวดูใหม่นะ ปึ๊บ เทน้ำ1 2เอา3วิพอ3คนข้าว1 2 3หยุดผมจะเอาอย่างละช็อตละ3วินะครับผม นับได้3วิทำง่ายเหมือนเดิมครับแตะโชว์กรรไกรกดกรรไกร กดไล่แยกหัวอ่าน มันแยกละ แยกหัวอ่านแล้วก็กดถูกตรงนี้ เห็นไหมฮะกดถูกข้างบน นะ1เล็งไว้ก่อนตัดไว้ก่อนว่าจะเอาหยุดตรงไหนตัดไว้ก่อนตัดไปละ3เอาใหม่นะ นับ1นับ2นับ3นับ4ไม่เอาละอันนี้คนดูเขารู้แล้วว่าเราหุงข้าว กดหยุดทีนึงแล้วกอไป เรื่อยนะ แล้วผมจะเอาช่วงปิดหม้อเลย เทน้ำปิดหม้อผมจะปิดหม้อ ผมเล็งไว้ละผมเอาเส้นตัวเนี้ยเล็งช่วงปิดหม้อไปละ ผมจะตัดแบ่งตรงนี้นะครับผมตัดแบ่งทำง่าย แตะที่ไฟล์ทีนึงนะครับผมเลือกกรรไกร นะครับแล้วก็เลือกอะไรแยกหัวอ่าน แยกซะ กดถูกข้างบน กดโอเค ทีนี้เราก็กอมาดูนะครับผม1 2 3 4 4ไม่เอา5 6อันนี้เราไม่เอาเลย จำที่เราแบ่งได้ไหม เราแตะทีหนึ่งนี่คือส่วนที่เราจะไม่เอา เราจะลบยังไงอันนี้ตรงนี้ถังขยะนี้ ปุ๊บ มันจะสั้นมาก ดูเรากดเพลย์เล่นดู ปิดฝาเรียบร้อยจบขั้นตอนการหุงข้าว โอเคเรามาเล่นแต่แรกดูนะจากคลิปยาวๆ ไหวไหมฮะ ง่ายไหมครับผมวิธีการทำเราก็เล่นแต่แรกนะเอาใหม่ กด
ครับสวัสดีครับผมตั้มสู้ชีวิตนะครับวันนี้เราจะมาทำอาหารกันอีกแล้วกับเมนูที่ชื่อว่า อกไก่ผัด อกไก่ผัดซอสพริกครับผม
ส่วนผสม
ชิ้นแรกเลยครับอกไก่เซเว่น
อกไก่เซเว่น
ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์
ไอไฟล์พวกเนี้ยผมกดถ่ายในมือถือแล้วผมก็กดหยุดแล้วผมก็กดถ่ายประมาณอย่างนั้นนะ
ซีอิ๊วขาว แต่ทำไมสีดำ ไข่ต้มของเมื่อเช้า
เห็นไหมครับมันจะสั้นลงจากที่ยาวๆมันจะสั้นลง โอเคอันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับตัดแล้วก็ต่อทีนี้ เราจะแทรกคำขึ้นมานะฮะเราจะเห็นพื้นที่ว่างๆตรงนี้ไหมฮะ ผมก็จะใส่คำลงไปเราให้ไปที่ layer นะครับผมจะพิมพ์ข้อความมันจะมีทั้งหมดเลย มี media มี media effect overlay ตัวอักษรวาดเขียนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการแค่ใส่ตัวหนังสือเฉยๆนะผมจะใส่ตัวนี้ ค่อยๆไปทีละบทนะครับบทนี้เราจะตัดต่อแล้วก็ใส่ข้อความเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะงง ผมจะใส่ตัวอักษรละผมใส่ตัวอักษร คลิกตรงนี้นะฮะเอาใหม่นะ กดยกเลิกก่อนกดไปที่ layer นะฮะ มันจะขึ้นมานี่กดปุ๊บมันจะขึ้นมา ตัวอักษร เราก็พิมพ์ไปอกไก่ ผัด ซอสพริก กดตกลง แล้วกดค้างกดเนี่ยเลื่อนไป ขยาย ข้างล่างแล้วกัน อกไก่ข้างบนก็ได้ ข้างล่างข้างบนแล้วแต่นะ ทีนี้ เราก็กดถูกข้างๆเห็นไหมฮะถูกข้างๆตัวนี้ กดปุ๊บ ได้ไหมฮะ อกไก่ผัดซอสพริกทีนี้มันจะมีวิธีเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนยังไง กดที่อกไก่ทีนึงนะฮะมันจะมีข้างๆโผล่ขึ้นมาเหมือนตัดเลยเหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัดวิดีโอเลย แตะไปที่ตัวหนังสือทีนึงนะแตะปุ๊บ มันจะขึ้นมามีทั้งตัดทั้งนู่นทั้งนี่นะฮะ ให้เราไปที่ตัวนี้ A 2ตัวตัวนี้เห็นไหมฮะเห็นที่ผมนั่นไหมนี่ตัวนี้ กดทีนึง เราก็เลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์นะเยอะแยะเลยแต่ทีนี้ มันยังไม่มีฟอนต์ไทยให้เพื่อนๆมาที่ App Store ตัวนี้ ร้านค้าของเขานะกดเลย แล้วให้เพื่อนๆมาที่ตัวนี้ครับผมรูปตัว T ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะตัว T ที่ผมชี้อยู่เนี่ย แล้วก็เลือก ภาษาไทย นะครับผม เมื่อก็เลือกฟอนต์ที่ต้องการเลยครับชอบฟอนต์แบบไหน เอาบุญจดแล้วกันครับบุญจด แล้วกดดาวน์โหลดเลย ติดตั้งแล้ว กดกากบาทออกมาตรงนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าไทยใช่ไหมฮะเพื่อนก็กดทีหนึ่งแล้วก็เลือกคำว่าบุญจด เราก็จะได้ฟอนต์บุญจด กดถูกตัวนี้ เห็นไหมฟอนต์ก็จะเปลี่ยนละ อกไก่ผัดซอสพริก แตะพื้นที่ว่างทีนึงหรือกดถูกก็ได้แตะพื้นที่ว่างหรือกดถูกก็ได้แล้วแต่ ทีนี้ เราก็จะได้ละอกไก่ผัดซอสพริก ส่วน option อื่นๆเพื่อนๆไปลองเล่นได้นะดูนะ กดทีนึงก็จะมีแบบมีนู่นมีนี่มีขอบมีเงา มีเรืองแสงอันนี้ก็ไปเล่นกันเองนะครับผมใส่ขอบใส่เงาใส่อะไรผมแค่บอกวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ตัวนี้ก่อนเอาที่สำคัญก่อน อยากตกแต่งก็ไปตกแต่งเอาเองนะใส่ขอบใส่เงาเรืองแสงสมมติ ตัวนี้แสงก็กดตัวนี้ enable ปุ๊บมันก็จะเรืองแสงก็เลือกเอาเลยว่าจะ เอาเรืองแค่ไหน ไปเล่นเอาเองนะครับผม กดถูก ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เรากด play ดูครับกด play ดู
ครับสวัสดีครับผมตั้มสู้ชีวิตนะครับวันนี้เราจะมาทำ
เห็นไหม
อาหาร
เพื่อนๆจะเห็นว่า มันดับไปก่อนทั้งที่วิดีโอเราต้องยาวเห็นไหมครับ วิธีที่จะทำให้มันยืดจนสุดเลยนะ เรากดตัวนี้ครับผมแตะที่ฟอนต์ทีหนึ่งตัวนี้ เอาใหม่นะ แตะแล้วมันจะขึ้นขอบตัวนี้นะครับผม เรากดตัวนี้ค้างไว้แล้วลากเลยครับ เห็นไหมมันลากได้ดูใหม่นะกดแตะทีนึง ลากจะเท่าไหร่ลากไปเลย แล้วก็แตะพื้นที่ว่างเพื่อให้เมนูตัวนี้ลอยขึ้นมาเอาใหม่นะฮะ ปุ๊บ ลากไป ลากไป ลากไปถึงตรงนี้ อะไรเนี่ย โอเค ลาก แล้วก็กดถูก ทีนี้เรามาเล่นดูใหม่
ครับสวัสดีครับผมตั้มสู้ชีวิตนะครับวันนี้เราจะมาทำอาหารกันอีกแล้วกับเมนูที่ชื่อว่า อกไก่ผัดนะอกไก่ผัดซอสพริกครับผม
เห็นไหมครับผม
ชิ้นแรกเลยครับอกไก่เซเว่น
ยากไหมครับ โอเค
ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์
ประมาณนี้ครับผม ก็ลองไปทำดูนะครับ ลืม วิธีเอาไฟล์ออกมานะครับผม วิธีเอาไฟล์ออกมาให้เพื่อนๆไปที่สมมติเสร็จหมดแล้วนะ เพื่อนไปที่ Export ตรงนี้ เอาใหม่นะฮะ กดตัวนี้นะฮะ Export ตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ย กดทีหนึ่งมันก็จะเลือกเราให้เราเลือก ขึ้นจังเลย ถ้าเอา Full HD มันก็จะเสียเงินเนี่ยเอาแค่ 720 ก็ได้นะครับผม คุณภาพก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย จะเอาคุณภาพแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่เลย ทีนี้มันก็จะบอกว่าหลังแปลงเสร็จเท่าไหร่ให้เรากด Export ตรงนี้นะครับผม กดเลย เราก็รอมันจนกว่าจะ Export เสร็จนะ ตกใจ ก็เป็นโฆษณาของมันนะฮะ ถ้าใช้ตัวฟรีก็จะเป็นอย่างนี้ เรากดปิดไป ทีนี้ก็เสร็จละ เราก็จะได้คลิปของเราขึ้นมา แล้วกดเล่น ลองเล่นดูครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตั้มสู้ชีวิตนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันอีกแล้วกับเมนูที่ชื่อว่า อกไก่ผัดนะอกไก่ผัดซอสพริกครับผม ชิ้นแรกเลยครับ อกไก่เซเว่น ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์ ซีอิ๊วขาว
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ยากไหมครับ <laughs> ไม่รู้ผมจะสอนเข้าใจป่ะนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจผมจะได้สอนต่อ ถ้า ไม่เข้าใจผมก็ <laughs> จะหยุดครับ โอเค หลักการจริงๆของมันตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ต่อที่เราต้องการ แค่นั้นเองครับผม กดแตะทีนึง กดกรรไกร แล้วก็ตัด แล้วก็ลบแค่นั้นนะผม ให้มันกระชับที่สุดนะครับ มันจะมีส่วนที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ประมาณอย่างนั้น โอเคนะครับผม ทีนี้ผมจะเอาไฟล์เหล่านี้อัปโหลดไปให้เพื่อนก็โหลด ไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้ายังไงก็ทำได้หรือทำไม่ได้ก็ส่งคลิปที่ตัดออกมาแล้วอะโพสต์ไปในคอมเมนต์ดีนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ Export แล้วก็โพสต์ไปในคอมเมนต์ทีนะครับผม ผมจะได้รู้ว่าทำได้นะครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่บทหน้านะ มันจะมีเทคนิคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เทคนิคกัน อันนี้วิธีแค่ตัดแล้วก็ต่อแค่นั้นนะ ตัดต่ออะไรอะ เขียนคำแค่นั้นเองครับผม แล้วเจอกันบทหน้าครับ